โอ้ย โอ้ย กูให้ติดต่อมานะอีกคนที่เนี่ยนี่อีกคนที่บอกว่าไม่ถูกใจของขวัญนี่เดี๋ยวกูให้กูปลอบใจอะกูสงสารเหลือเกิน จับรางวัลที่บริษัทแล้วรู้สึกน้อยมากๆเราตั้งใจเอาของขวัญมาอย่างดีแต่ได้ของเสงเคงมาอะไรไม่รู้นั่นแหละมึงหวังผลไงมึงมันโง่นะไปจับฉลากแบบโง่ๆมึงอยากจับกับเขามึงก็ไม่ต้องไปคาดหวังคนแต่ละคนมาซื้อของไม่เหมือนกันมึงจะให้ทุกคนมาถูกซื้อของถูกใจมึงเหรอ มึงอยากได้ทองบาทหนึ่งว่างั้นเถอะ มึงไปคาดหวังอะทำไมอะกูไม่เข้าใจจับฉลากมันจับขำๆมึงจริงจังอะไรกับการจับฉลาก โอ้ยจริงจังอะไรก่อนจับฉลากปีใหม่ จริงจังอะไร ไม่ได้จับเอาบ้านไม่ได้จับเอารถ จับเอาสนุกอับเจ้ากามีส่วนร่วมงบเท่าไหร่ก่อน200มึงจริงจังอะไร200ได้อะไร หมูเด้งนี่200ได้ก็คุ้มแล้วกูบอกให้ เนี่ยตัวละ199ขาดบาทหนึ่งเดี๋ยวกูใส่แปะเข้าไปบาทหนึ่งจริงจังอะไรก่อนของขวัญปีใหม่ โอ้ย ตอนหลังไม่ต้องไปจับกับเขานะถอนตัวเสียเวลาว่ะจริงถอนตัวเหอะกูแนะนำตลอดชีวิตมึงภาวนากับตัวเองเลยว่าฉันจะเลิกจับฉลากตลอดชีวิต เพราะถ้ามึงจับไปมึงซื้อดีเขาซื้อไม่ดีไม่ถูกใจเสียเวลาเลิกจับ ภาวนาไว้เลยต่อจากนี้ไปฉันจะเลิกจับฉลากตลอดชีวิต มึงจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจ แค่จับฉลากมึงจับฉลาก ชีวิตมึงยังทุกข์ไม่พออีกเหรอ ชีวิตมึงยังลำบากลำบนทุรนทุรายจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลไม่พออีกเหรอยังเอาเรื่องจับฉลากมาเป็นความทุกข์ร้อนในใจอีก จับของขวัญปีใหม่ทุกข์ร้อนอะไรก่อน เฮ้ย มึงไม่เหนื่อยเหรอวะกูถามแค่เนี้ยกูฟังกูยังเหนื่อยเลย เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อย แค่เรื่องแค่เนี้ยมึงยังคาดหวังเลยอะชีวิตมึงจะแก้ไขอะไรได้วะกูถามแค่เนี้ย มึงจะพ้นทุกข์กี่โมงวะกูถามจริง แค่จับรางวัลของขวัญปีใหม่มึงยังเดือดเนื้อร้อนใจเลยอะ มึงยังไม่พอใจเลยอะ เป็นอะไร เขาจับสนุกสนุกปีใหม่ โอ้ย นี่มึงอายุกี่ขวบแล้วเนี่ยทำเป็นเด็กไล่แบบได้ของขวัญไม่ชอบไปร้องไห้อะมานี่มาเอาหมูเด้งกับกูไปก็ได้เอากูให้ ติดต่อมาหลังไมค์นะเดี๋ยวกูให้ตัวหนึ่งเดี๋ยวกูไปซื้อใหม่ได้ไม่เป็นไร เรือนจำกลาง ชลบุรีเขาเป็นคนทำหมูเด้ง นี่ยิ้มฟันด้วยนี่ยิ้มยิ้มหน่อยโลกจะได้สดใสเนี่ยดีฟันเต็มปากกันเห็นไหมเนี่ยหมูเด้งเนี่ย หมูเด้งหมูเด้งเนี่ย กูให้ติดต่อมานะอีกคนที่เนี่ยนี่อีกคนที่บอกว่าไม่ถูกใจของขวัญนี่เดี๋ยวกูให้กูปลอบใจอะกูสงสารเหลือเกิน โอ้ยเหมือนเด็ก3 ขวบ 4 ขวบอะเนาะได้ของขวัญไม่ถูกใจ แล้วก็มาตีอกชกตัวมาร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายมึงอายุเท่าไหร่อ่ะ ขอดูใบเกิดได้ปะดูบัตรประชาชนได้ปะ โอ้ย โอ้ย